นะ ปักของเศร้า ฮะ เดี๋ยว อะไร ไหนวะ โอ้วันที่ 4เนี่ยโอ้ แต่ละอย่างเนี่ย โอเคมา อยู่ในช่วงโซโล่นั่นเอง โซโล่อะไรเงี้ย วันนี้วันอะไรอ่ะ แมวเหมียว นี่ใส่ได้ทั้งสายหญิงเลย ก็ดูสวยดี อันนี้ น่ารัก อันนี้ก็ดี มีโคล่ามันขยับได้เลย ในเกมมันขยับได้ด้วยเปล่า โอ้โห เดี๋ยวกูไม่จะไม่ได้เล่นเนี่ย ดูสุดแล้ว อยาก เติมแล้วกัน โอเค คือเล่นโซดูโอ 2-1เลยไหม เล่นแบบ คนเดียวมันก็ได้นะ 2-1เราก็ไหว มา ซึ่งมีการซุบขึ้นอยู่แล้วแหละแต่กูนั้น มาคนเดียวไง ก็เล่นโซโล่ ก็ต้องพูด เจอกันนาทีเลย ชาเขียวฟาร์ม สีเอ็ม อะไรเดี๋ยวจะหาคนนี้ เฮ้ เคสตันจ๋า เคสตันคือตัวแม่งเลย ไม่ถึงไหม ไม่แม่ ก็เห็นว่า กูรีบโดดเนี่ย ตรงนี้นะ มีนี่อยู่มั้งในน้ำไหม เปิดโปงเปิดเห็ด เปิดโปง ไม่มีคนโซโล่เหมือนกูอ่ะ ได้ เดี๋ยวกูเต้นเขาตามก่อนนะ ซึ่งก็น่าจะได้แล้วนะ ยิงใครวะ ไม่ยิงกูอ่ะ ไปไหนอ่ะ เฮ้ยชิตกระสุนหมดวันอะไรนะ โอ้ มันอะไรอ่ะ เอามาก่อน
Wipe out.
อะไร ง่ายไปเนี่ย ต้องลาดเขานะ เป็นบูทแฮกเกอร์แล้วกัน เฮ้ย ใครไปละไปตีโมรักตากูเฮ้ย โอ้ โอ้กูเจออะไรเหี้ย เมื่อกี้มึงทำอะไรนะ ไอสัตว์เนี่ย ไม่มีอันนี้
Double kill.
เมื่อกี้มึงถืออะไรนะหัวข้อใช่ไหม ไอ้ลูกซอง ก็ไม่ได้เลย แม่งมีตัวอยู่บนหัวกูเว้ย แม่งมีตัวอยู่นี่เฮ้ย มึงจะเยอะอะไรนักหนา
Triple kill.
เฮ้ย เดี๋ยว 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 มึงยิงเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ What the fuck เฮ้ย
Quadra kill.
ฮะ มันโปรเหรอเฮ้ย ฮะ เมื่อกี้เชี่ยอะไรอะ มันยิงแบบทะลุไอ้วอลไม่พอ แม่งเชี่ยอะไรวะ ฮะ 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 กูงงเลย ฮะ ไอ้เหี้ยเหวอเลย มันอะไรวะ เมื่อกี้เชี่ยอะไรเนี่ย เหมือนกูเจอของดีนะ ของดีนะแบบโปรไอ้เหี้ย ผลโปรไอ้เหี้ย กูโดนฆ่าแบบ ใช่ ฆ่าจริงไอ้เหี้ย แต่ลูกซองมึงไม่ควรทะลุไอ้วอลกูนะ ส่งคนยัดโดนได้ไง ไอ้เหี้ย รีคอร์แป๊บนึง อ้าว วันอะไรนะ มันรีคอร์ไม่ได้ โอเค ตัดจบสิครับไอ้ชิต เมื่อกี้เหี้ยอะไรไม่รู้